เอาผลไม้มาไหว้พระเป็นมิจฉาทิฐิไหมครับ ทำไมอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ ไม่เห็นเกี่ยวเลย <laughs> ทำไมต้องเป็นมิจฉาทิฐิไม่เข้าใจ ก็อย่าทำอะไรก็ทำนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะ ไม่เกี่ยวกับการบรรลุธรรมไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมไม่เกี่ยวกันนะอย่ามาปนกันนะ นะเราศรัทธาในครูบาอาจารย์เนี้ยนะศรัทธาใน รูปปั้นที่เรานับถือนะที่เรากราบไหว้นะ นะไม่เกี่ยวกันหรอก บางทีอ่านมากนะอะไรที่ไม่มีในตำราก็บอกว่าไม่ได้พระเจ้าไม่ได้สอน ทำไมต้องรอท่านสอน <laughs> ต้องให้ท่านสอนทุกอย่างเลยเหรอนะ เรื่องกรวดน้ำนะเห็นเถียงกันโอ้ยจะกรวดไม่กรวดก็แล้วแต่นะ สนใจทำไม <laughs> ใครจะกรวดก็กรวดไปนะ เออปวดหัวนะวันๆนะเถียงเรื่องตำรานะ ก็ <coughs> งั้นเลยนะ พวกยึดพระสูตรจะหาว่านับถือสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้านะก็ช่างหัวมันนะผมไม่สนใจหรอกนะ นะพระเจ้าอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะส่วน จะนับถือเทพนับถืออะไรมันก็เป็นรองนะมันก็เป็นรองนะ แต่ก็พระเจ้าอันดับหนึ่งอยู่แล้วไปซีเรียสอะไรล่ะ เขาไม่ได้บอกว่าห้ามนับถืออย่างอื่นเลยไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> หลายอย่างเนาะ ถ้าไปตามตำรามากนะ ก็อย่างที่ผมเพิ่งลงไปนะพระอรหันต์ พระอรหันต์ อ่าตกใจง่ายกว่าปุถุชน <laughs> มันมีป่วนมาคนนึงนะไปไล่คอมเมนต์อย่างโน้นเนี้ยนี่ผมบล็อกมันทิ้งเลยจบนะ หุบปากซะ <laughs> พูดมากไปแล้วอย่างเงี้ยนะเตะออกช่องไปเลย ง่ายๆนะ ไม่ต้องไป เถียงให้เสียเวลา <laughs> ปั่นคนนู้นคนนี้นะปั่นคอมเมนต์คนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยนะเตะออกเลยจบนะ มันก็ต้องอธิบายนะอธิบายด้วยนะ อย่างมีคนมีคนนึงนะมันแท็กผมอีกแล้วนะแท็กผมไปทำคลิปอีกแล้ว ก็ ก็งงนะทำไมมันต้องแท็กด้วยนะถ้าแท็กเข้าช่องมันนะ ถ้าแท็กเข้าช่องเขาผมไม่คอมเมนต์นะ ใช่ไหมก็แค่พิมพ์มาไปยากตรงไหน แท็กเข้าช่องผมก็ไปกดฟังนะ เอาไม่เป็นรูปภาพเฉยๆนะแล้วเป็นคำพูดของ เอ่อ ใครนะ ลืมชื่อได้ยังไงเนี่ย <laughs> พูดบ่อยๆนะพระอาจารย์สุชาตินะพระอาจารย์สุชาติพูดมีคนถามว่าพระอรหันต์ตกใจไหมอย่างเงี้ยนะ นะท่านก็พูดถึงเรื่องแบบไปเหยียบกิ่งไม้อะไรสักอย่างเนี่ยหรือลื่นล้มอะไรสักอย่างคนละประเด็นกันนะ คนละประเด็นกันตกใจก็ตกใจไง ย่องย่องมาข้างหลังก็ไปจับท่านท่านก็สะดุ้งไง การตกใจเป็นเรื่องของการสะดุ้งนะครับนะ อ่ะก็สะดุ้งก็แค่นั้นแหละก็จบแล้ว <laughs> ก็คือตกใจนั่นแหละนะ จะอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แค่ขึ้นแค่นี้ก็โอ้โหเถียงกันได้ยาวนานมากเลยนะ นะไปยึดติดอะไรไร้สาระนะผมก็แค่ปั่นเฉยๆนะ <laughs> ปั่นคำสอนโน่นนั่นนี่สภาวะโน่นนั่นนี่อย่างเงี้ยนะผมไปคอมเมนต์ปั่นนะที่จริงผมไม่ทำก็ได้แหละ แกล้งมันสนุกดีนะ พวกแบบเห็นอะไรไม่ถูกใจก็จะดิ้นทุรนทุราย <laughs> คอมเมนต์ฉ่ำเงี้ยนะ จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณไหว้พญานาคไหมไม่ไหว้ไม่ไหว้นะครับ ไม่ไหว้นะ ถ้า ถ้าภูมิธรรมต่ำกว่าผมผมไม่ไหว้นะ ไม่ไหว้นะ แต่ก็จะมีจะมีไว้เหมือนกันนะบางทีที่หิ้งก็มีเหมือนกันนะครับ มีไว้มีไว้งั้นแหละ <laughs> เผื่อคนอื่นมาไหว้เห็นแค่นั้นแหละนะผมไม่ไหว้นะ ถ้าผมไหว้ผมจะไหว้ผู้ที่มีภพภูมิสูงกว่าผมนะ อย่างเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยนะ เทพอ่าเทพอ่าโพธิสัตว์จี้กงอย่างเงี้ยนะ นะแล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายอย่างเงี้ยนะแล้วก็พระพุทธเจ้านะพระพุทธรูปอย่างเงี้ยนะถ้าต่ำกว่านั้นไม่ได้ไหว้นะครับนะแต่มีไว้เฉยๆนั่นแหละ ถ้าท่านมาดิวก็เอาแค่เอารูปปั้นท่านมาตั้งไว้แค่นั้นแหละนะ เป็นจุดฮอตสปอต <laughs> เผื่อใครมาขอเงี้ยนะ นะใครมาขอใครมาไหว้ก็แล้วแต่ผมเปิดร้านอยู่ไปนะ เปิดร้านอยู่แล้ว